สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับ คลิปนี้มาพบกันกับเกียร์ฟูลเลอร์คือเก่าครับ หลังจากที่ผมเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะครับ คลิปก่อนน่ะ ผมสตาร์ทเครื่องจอดอยู่ แล้วก็เฮ็ด การเข้าเกียร์มันอาจสิงงแน่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มาเฮ็ดให้ใหม่ครับ เป็นเกียร์ฟูลเลอร์ อ่าห้าเกียร์ครับสิบ speed ตัวนี้เป็นตัวดีด low high ครับ เอามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากเกียร์ถอยครับเฮาดีดมา low ครับ เกียร์ถอย ควรจะอยู่ในตำแหน่ง low ครับ เหยียบคลัตช์ครับ ผลักไปซ้ายสุดแล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ นี่คือเกียร์เกียร์ถอยครับ ปลดเกียร์ นี่มาเป็นเกียร์ว่างครับ เอาเริ่มเกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่ง low เนาะ เฮาตัวดีดนี่อยู่ในตำแหน่ง L ครับ เกียร์ low เหยียบคลัตช์ ผลักมา ซ้ายสุดแล้วก็ดึงถอยหลังครับ ปล่อยคลัตช์ออกโตไปเนาะครับ พอสิเป็นหนึ่ง high ครับเฮาก็ดีดล้อเลยครับ ดีดล้อแล้วก็เหยียบคลัตช์เลยครับ นี่มันก็จะเป็นหนึ่ง high ครับ บัดท่านี่ที่นี่ เฮาสิไปเกียร์สองเฮาดีดมา low ครับ นี่ดีดมา low เฮาก็ผลักคันเกียร์มาเตตำแหน่งเกียร์สองครับ นี่เหยียบคลัตช์แล้วผลักเกียร์มา ไปเกียร์สองครับ ปล่อยคลัตช์ เกียร์สองเฮาสิไป high เฮาก็ดีดไป high เลยครับ ดีดไป high แล้วก็เหยียบคลัตช์ครับ นี่เป็นสอง high ปล่อยคลัตช์ไป เฮาสิมาเกียร์สามเฮาดีดมา low ครับ ดีดล้อเลยครับอย่าเพิ่งเหยียบคลัตช์เด้อดีดมาล้อ เหยียบคลัตช์จึ๊บ เฮาก็ดันมาเกียร์สามครับ ดึงมาตรงๆครับ ปล่อยคลัตช์ไป ตอนนี้เป็นสาม low เฮาสิไปสาม high เฮาดีดล้อเลยครับ ดีดล้อแล้วก็เหยียบคลัตช์เลยครับ นี่ มันก็สิเปลี่ยนไปเป็นอีกเกียร์หนึ่งครับ เป็นสาม high ครับ หลังจากสาม high เฮาสิไปสี่ low เนาะครับเฮาดีดมาล้อเลยครับ ดีดมา low ดีดมา low เหยียบคลัตช์ พร้อมเปลี่ยนไปเกียร์สี่ครับผลักขวามาแล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ นี่ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งสี่ low แล้วครับ ต่อไปเป็นสี่ high ครับ ดีดไป high เหยียบคลัตช์ครับ นี่ มันก็สิเป็นเกียร์สี่ high ครับ ต่อไปเราจะไปเกียร์ห้านะครับเราดีดมา ดีดมา low เลยครับ ดีดล้อเลย ดีดล้อแล้วเหยียบคลัตช์ครับ เหยียบคลัตช์ ดึงมาห้าครับ ผลักขวา แล้วก็ดึงถอยหลังครับ นี่ ขวาสุดดึงถอยหลังครับ อยู่ในตำแหน่งห้า low ครับ เฮาสิไปห้า high ครับ เกียร์สุดท้ายเป็น เกียร์ที่สิบครับ ดีดไป high เลยครับก็เหยียบคลัตช์แค่นั้นนะครับ นี่ ก็อยู่ในตำแหน่งห้า high นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเข้าเกียร์ฟูลเลอร์เนาะครับเนาะ จำไว้ง่ายๆคือดีด แล้วค่อยเหยียบคลัตช์ครับ บ่ได้เหยียบคลัตช์รอแล้วก็ดีดเด้ครับ เพราะว่าลมมันสิย้อนออกมาหัวเกียร์ เฮ็ดให้หัวเกียร์นี่รั่วเนาะครับลมสิออกมาฟรีฟรีฟรี ลมสิส่งไปห้องเกียร์บ่เบิดนะครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็วิธีขับรถเพิ่นว่าขับรถข้ามเกียร์ได้อยู่บ่ได้ครับเราก็เบิ่งแรงรถเราเนาะ ว่ามันไหวส่ำใด ปกติผมขับรถเบานี่ผมก็สิ ก็สิใส่ใส่โลครับ โลผมออกสองโลครับสองโล นี่ครับรถเบา รถเบาตอนเดียวนะครับ สองโลไปสามโลนี่บ่ได้เปลี่ยนเลยครับ ปล่อยคลัตช์ เหยียบคลัตช์ไปสี่โลครับนี่ แรงรถมันมันบ่ค่อยตกครับขับตอนเดียวเนาะครับแต่ว่าขับพ่วงนี่ผมก็ บ่ค่อยได้ขับเนาะครับรุ่นนี้ก็จำบ่ค่อยได้แต่ว่าข้ามเกียร์ได้ครับบ่เป็นหยังครับ เราก็เบิ่งกำลังรถเราเบิ่งแรงรถเรานำครับ ประมาณนี้แหละครับเกียร์ฟูลเลอร์เนาะครับเอา คงสิเข้าใจเนาะครับเนาะถ้าบ่เข้าใจจั่งใดก็คอมเมนต์มาถามใหม่ครับ ก็คงสิชัดเจนแล้วครับคลิปนี้เนาะเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ